สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เรื่องราวความเคลื่อนไหว ของ บรรดาผู้ชุมนุม นะครับ บรรดาแกนนำ ในการที่จะออกมา เดินสาย นะครับจัดการชุมนุมหลายคนนั้นเนี่ยก็ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ นะครับโดยเฉพาะ เพนกวิน พริชชิวรักษ์แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ย ภานุพงษ์จาดนอกหรือว่าไม้ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ทนายความได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวนายพรหมสรวีระธรรมจารีหรือว่าฟ้า นาย แซมสมาร์ท นะฮะ แล้วก็พริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน ณัชนนท์ไพโรจน์สิริชัยนาถึงชาติชายแก่ดำภานุพงษ์จาดนอกหรือว่าไม้และปนัดดา สิริมาศกุลผู้ต้องหาที่ร่วมกันชุมนุมมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป ก่อความวุ่นวายในบ้านในเมืองบริเวณหน้า กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งเป็นครั้งที่สองนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ศาลจังหวัดธัญบุรีและศาลอุทธรภาคหนึ่งมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งแปดคน วันนี้ทนายความก็ ขอประกันตัวผู้ต้องหาทั้งแปดคนยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดคนละ หนึ่งแสน บาทขอประกันตัวเนี่ยนะครับ แสดงความยินยอมให้ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่ากำไล อี เอ็ม สวมเพื่อติดตามตัวด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ศาลจังหวัดธัญบุรีพิเคราะห์คำร้องแล้วก็คำร้องประกอบขอให้ศาลไต่สวนเจ้าพนักงานราชทัณฑ์แล้วเห็นว่า กรณีนี้เนี่ยไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมและให้งดการไต่สวนยกคำร้องแจ้งสิทธิ์ของผู้ต้องหาว่าผู้ต้องหามีสิทธิ์ยื่นคำร้องอุทธรณ์คำสั่งหรือยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวเข้ามาใหม่ได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งวันเดียวกันนี้เนี่ยนะฮะพนักงานสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ ได้ยื่นคำร้องขอฝากขังครั้งแรก สิบสอง วันหญิงสองคนชาย อายุ สี่สิบห้า ปีและ ห้าสิบ ปีผู้ต้องหาที่ชักชวนให้ประชาชนออกมาร่วมชุมนุมด้วยโดยโพสต์เชิญชวนผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเหตุเกิดที่บริเวณถนนพหลโยธินขาเข้าหน้าห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีศาลพิจารณาแล้วอนุญาตให้ฝากขังได้พร้อมมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาหญิงทั้งสองคนมีการตีราคาประกันคนละ สองหมื่น บาทนี่ฮะคุณผู้ชมครับเป็นอันว่าเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ย แปดคนนะฮะ ประกอบไปด้วยพรหมสอนวีระธรรมจารีนะฮะ แซมสามแมส พริชชิวารักษ์ณัชนนท์ไพโรจน์ศิริชัยนาถึงชาติชายแกดำแล้วก็ภานุพงษ์จาดนอกรวมถึงปนัดดาสิริมาศกุลเนี่ยนะต้องนอนในเรือนจำต่อนะฮะเพราะว่าศาลนั้นไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะฮะ นี่ครับ เป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัว ก็ดูต่อครับ ทนายความก็คงจะต้องพยายามในการที่จะยื่นประกันตัวครั้งต่อไปอีก แต่ว่าจะได้รับการ อนุญาตหรือไม่อนุญาตนั้น ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ